ก็สวัสดีครับผม joker หนึ่งห้าวีเกมมานะผม วันนี้ก็ดูเป็นฮีโร่นินจานะครับแต่ว่าโฟกัสรวมๆนะครับวันนี้เจอ สายดันนะครับผมก็เต็มสูบ นะตีของเวลหนึ่ง อ่าฝ่ายตรงข้ามครับสายดันนะครับมีมูนเบลเฟกอร์นะฮะลัปโซดี้เดดลีฟแล้วก็นิมฟอร่า
Like the autumn breeze,
มูนเดินนำทัพ เลย
I go.
คือสี่ตัวหลังเนี่ยมันดันจ่าอยู่แล้วแต่มูนอาจจะห้อย carry ไปหนึ่ง นะแต่ว่ามูน ถ้าเล่นดันผมไม่น่าจะเรื่องมูนนะแต่มูนมันตีชิ่ง หรืออาจจะกักไว้ถ้าดันไม่ขึ้นแล้ว late game ก็กักไว้สู้หน่อยนึงอะไรเงี้ย เออ อ่ะส่วนฝ่ายเราครับก็มีนินจานะฮะ อ่าแบบเอ้ยวางหมอให้ไว้เบเฮวาเดนนะครับผมแล้วก็แทมเพจ ก็ฝ่ายเราดับมาไม่ได้แก้ตัวดันนะมีเบเฮตัวเดียวที่ ที่สามารถแก้ดันได้มันต้องเป็นพวก skill โมแบบ อ่าไมดัส อีโรเนียอะไรเงี้ยที่มัน skill เคลียร์ creep ได้ที่มองมองอยู่ก็ไม่มีใครเคลียร์ creep ได้นะมีแต่เบเฮที่ ตันขัดจังหวะแต่ skill หนึ่งก็ไม่ได้ถึงขั้นเคลียร์ creep ได้ นินจานี่คนละเรื่องเลย <laughs> เออ แล้วก็ไม่รู้ด้วยเหรอ creep ยังไม่เดินนะครับจะแตกอะ โอดาวมาขนาดนี้ไม่ไม่มากัน เรียบร้อย บัม
Can't go wrong dessert.
อ่าได้ของครับเวลสองกันเลยใครเก็บโทเค็น เบลไฟกอ อ้าวยังไงครับจะออกกลางดันเลยหรือเปล่าหรือว่าไปแยกเลนแล้วรอหกคอยมา แล้วมีการโหวตเริ่มใหม่
Right time, right place.
<laughs> ก่อนเริ่มใหม่เลยเฮียสามสิบวิมึงล่อของแล้วอ่ะ อ่าน่าจะดันตั้งแต่เวลหนึ่งเลยเพราะว่ามีของอยู่ดันดันไม่รอเวลหกอะ ไปฮะนี่มีกดกันทีหนึ่ง อ่าลัสซี่เป็นตัวดันไว้คอยฮิว แต่ว่าติดติดตัวไอตัวฮิวสองตัวเลยนะฮะ นิมฟอร่าลัสซี่ เอาสามมาสองครับเบเฮมาตันช่วยครับ อ่าคู่หูเบฟกอร์เดลีก็ดัน ลูกน้องดันไวอยู่ แล้วฝั่งตรงข้ามโหวตพักนะครับผมพักทำไมวางแผนเนาะ ฝั่งตรงข้ามนี่มาตีหนึ่งสองสามสี่เดดลีฟ เดดลีฟไม่ได้อยู่ clan เดียวกันแต่สี่คนมา clan เดียวกันเว้ย นะจะไหวป่ะครับมีการพอดเอานิมฟอร่าหลุด โอเคก็เดี๋ยวรอ กลับเข้าสู่เกมแป๊บนึงนะครับผมก็ มาเดฟกันอยู่สองตัวที่เหลือก็ไป ไปดันบ้านไปก่อนนะครับก็แป๊บนึง แม่งมาห้าบีเฮบอก อ่ามาครับอันพรละ อ่ะป้อมแรกครับน่าจะไม่ถึงสองนาที อ่ะเห็นไหมตันได้แต่ว่าไม่ถึงกับเคลียร์คีปขาดอ่ะ บวกได้ไหมอ่ะนินจามาแล้วครับ
They will bow before the might of nature.
อ่ะนินจามาตีมูนก่อนนะครับแล้วฝั่งข้ามมีฮิวแล้วของเราว้ามาเดฟเลยครับโอ้โหแต่ว่าเสีย first blood ไปก่อนนะครับนินจาเก็บมูนไปได้ครับแต่ว่านินจาไม่รอด เบเฮตันมา อ้าวแล้วครับอ้าวมีโทเค็นหรอ
Roots only weigh you down.
โหยมาเดฟเลยเว้ย ปกติเขาจะรอ ให้ถึง barrack ในนะครับป้อมในป้อมป้อมเนี้ย ป้อมในเราค่อยเราค่อยกลับมาเดฟกัน
My vines shall entwine.
อันนี้ออกกลางเป็นมิดวอลเลย <laughs> เอาละครับโอ้โหเรียบร้อยครับนินจาได้อีกตัวหนึ่งพยายามดึงเชือกตีอยู่เอ้ยไฟเราสวยเก็บไปสองครับไฟเราแล้วหนีไปไหนครับเดดีฟซิลสองใส่ นะฮะพีจูออน อ้วกใส่ครับแล้วตาย วาเดนไล่ตีอยู่โอ้โหไงครับ
Roots only weigh you down.
เอ้ยวาเดนจะตายวาเดนวาเดนโอ้โหโดนคีปเบฟกอร์ตีตายแล้วนินจาดึงเชือกมาตานนะครับเก็บเดลี่ไปได้ฮะเจอไล่ตีแล้วไม่รอดครับผมโอ้โห สองนาทีสกอร์ห้าห้า เสียกันไปคนละห้าตัว มาฟอร์มยังไม่แตกครับ แล้วมูนตีชิงครับมีวามาต่อ เบฟกอร์เรียกน้องมา แหมตัวนี้รอตัวดันเดลี่มาซิลสองใส่ป้อมเลยครับ แล้วยังไงพี่จอนกูอ้วกใส่ก่อนตี ป้อมแตกแล้วครับมูนจะตายครับเพื่อนฮิวอยู่แต่วิ่งหนีครับแล้วมูนตันสวนแล้วยังไงอะตายเสร็จนินจาไปแอบตีโอ้แล้วซีเก็บสองครับนินจาดึงเชือกหนีมาก่อน นัวจ้านะครับ ไป
Like the autumn breeze,
ไอเบฟกอบอกมึงอ้วกเป็นคนเดียวหรือไงกูก็อ้วกเป็น
I go.
<laughs> เรียบร้อยวาเดนเสร็จเดดลีฟ
Out
นะครับนินจาดึงเชือกมาตีไป
now.
รอดึงเชือกตันอ้าวครับดึงเชือกใส่มาตีต่อครับเรียบร้อยเบเฮเก็บเดลีไปได้ อ่าครับโอ้โหไปเล่นมิดวอลกันเถอะเพื่อนเล่นอย่างนี้ ไปไหนครับนินจา
They will bow before the might of nature.
มา ไล่ตีต่อแล้วเจอตันอีกทีเดียวโอ้โหนินจาล่อไปห้าแล้วครับไปไหนเบฟกอโอ้โหดาวกระจายว้าวแล้วอีกทีเดียวตัดไม้รอครับเรียบร้อยเรียกลูกน้องมา ตายอ่าแล้วเก้าต่อเก้าครับ
To Even and your allies too.
สกอร์เท่า มวนแยกไปล่างเลย <laughs> ไม่ใช่มันไม่ใช่มัน
Right time, right place.
เอาซับมาตัวเอาแรปโซดี้มาตัวเดียวสมมตินิมฟอร่า จะไม่ใช่นิมฟอร่ามันจะเป็นสลิเทอร์หรือเปล่า มันแล้วแต่เว้ย มาดันเวลหนึ่งอ่ะมันก็ต้องเซตนี้นะ เซตเวลหกก็จะมีผ
Bless you.
ี มีผีมี scav แต่ scav ไม่ดีแล้วเดี๋ยวนี้ดันเวลหก scav ไม่ได้เรื่อง มีเวลหกอ่ะมีผีมีกบอ่ะ ครับด้านล่างต่อ ไปเหตันตัดไป
Only way you down.
เอานินจาครับยิงเชือกแอบตีอยู่ในป่า เบเฮมีบึ้มบ้ามไหมยางเอาพึ่งเวลสี่ อันนี้เข้าป่าก่อนนะครับโดนไล่ อามูลตันช่วยอยู่ เฮ้ยโดนอ้วกใส่คาป่าแล้วตายไหมโอ้โหโอเคตายครับแต่ก็แลกกันไป อ่าได้รีบ skill สองใส่วาเดน ไปเอาป้อม อือหือไปเห็นตันตัดอีกทีนึง
Roots only weigh you down.
อ่าแล้วสดี คอยฮิวอยู่ครับเอ้ย โอ้โหลูกน้องเยอะเหมือนกันโอ้โหทำเพจเอาเรื่อง
I'll show them the proper
มาเจอตันนะครับ
flower.
มูลตันอีกทีนึงตีทีเดียวเรียบร้อยครับเสร็จเดลีมาวาเดนเก็บมูลไม่ได้ครับ เดี๋ยวยังไง
The autumn breeze, I go.
ปล่อยหมาวางหมออ้อย ไปเอาพยายาม skill หนึ่งไปเรื่อยๆ
My vines shall entwine.
เอ้ยครับตันช่วยมาละพี่จูออนกู เปิดทีวีใส่หน้าก่อนอุ้ยและแลบเต้นสวยครับโอ้โหแล้วก็ตุกหนึ่งทีเรียบร้อย ช่วยเพื่อนได้แต่ตัวเองตายฮะโอ้โห แม่กระตุกเฉย การ์ดจอเราต้องเข้าแล้วแต่ว่า โดเนทเราได้เจ็ดร้อย <laughs> ตั้งเป้าไว้ห้าหมื่นแต่ว่าแต่ว่าถ้าไอ้มันมีค่ายแดงอะ ค่ายแดงมันเก้าเจ็ดศูนย์ป่าวะมันเท่ากับห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ธรรมดาอะไรมั้ง
Pleasure.
แต่หรือเท่ากับ ที ไอ ไม่รู้อะแต่ถ้าราคามันสักสองหมื่นกว่าผมอาจจะเลี้ยวอะ ราคามันห่างกันเยอะจัง เพราะว่าห้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ไม่รู้เปิดตัวเท่าไหร่แต่แม่งขายกันสามหมื่นสี่สามหมื่นห้าโอ้โห
Breeze, I go.
ถ้าไอ้ค่ายแดงสองหมื่นห้านะถูกกว่าตั้งหมื่นหนึ่งมอเข้าแดงไอ้ค่ายแดงก็ได้ เอามาเล่นฮอต
Show them the proper
ไม่ใช้
flower.
เอ ไอ อะไรแบบมากมายเฮ้ยดูดสี่โอ้โหโอ้โหดูดสวยจัดดูดสวยจัดจังหวะนี้เบตันโอ้โหเบเก็บสาม โอ้โหดูดอย่างสวย
And the cherry on top.
แจ๋วเลย ตอนนี้สกอร์ไฟเราน้ำซีแล้ว
I will man.
อ่าเรียบร้อยแล้วดันไม่ขึ้นแล้วโอ้โห และเลก็ไม่ไหวได้มีมูลตัวเดียว นะ ฝันสลายสายดัน มาฝันสลายไปเสียแล้ว
Wow,
มา
the proper
จ้าโอเคเก็บไปประกอบไปได้
Like taking candy from a baby.
เฮ้ยโอ้โหแล้ว ทุบมาเอ้าเจอตีหลุมมาโอ้โหโดนแคนเซิลชุบไป ไม่ตื่นนะครับวันนี้เนี่ยปลุกพลังไม่ไม่สำเร็จ
Nature.
จงตื่น เอ้ยสวยเก็บบนไปได้ครับผม โดนเดดลีฟไล่อยู่ โอ้โห ไม่รอด skill หนึ่งเดดลีฟแม่งขโมย stack ขโมย stack strength เออขโมย strength ขโมย strength เท่ากับลบเลือดออกไปนะครับ อ่าแบบไม่ใช่แค่เสีย damage หรือเสียเลือด ลบเลือดออกไปเลย สมมติ max เอช พี เก้าร้อยโดนดูด strength ไปแม่งอาจจะเหลือเจ็ดร้อยของเลือดเต็มอะไรเงี้ย ซึ่งเดนลีฟอะถ้าเล่นสายดันก็ต้องเล่นเป็นทีม หรือถ้าไม่เล่นสายดันเล่นสายธรรมดา สายแบบดู strength ก็โหดนะ
Bow before
ถ้าเจอตัวแทงเยอะๆแบบอามาดอนอะไรเงี้ย ดู strength แล้วก็ ulti อาจจะไปชุบได้
Roots only weigh you down.
อ่ะความลาก็แตกอยู่ครับ ยังไงเดลีโอ้โหแล้วซี่เต้นช้าไม่หน่อย
Flower.
เต้นช้าไปนิดนึงครับเบเฮจะมาบึ้มหรือเปล่าเบมาตันมาครับนินจาโอ้โหบึ้มแล้วสวย
I go.
Like taking candy from a baby.
ทีเดียว ไปไหน
I will rectify its polluted mind.
แลบ แลบ เสร็จนินจาต้องบวกกันอย่างนี้เอาไปย้ายไปบนบ้างครับได้
Pleasure.
ไอ้ก็ถือว่านั่นก็ได้ทีละป้อมนะ ก็ได้อยู่ อืมก็ค่อยๆไป
Nature.
นี่ครับไม่ต้องมีคำว่าฟงว่าฟาร์มไม่นี่เอามาฟาร์มไม่ได้ฟาร์มเลย ไม่ได้ฟาร์มแล้วเอาป้อมคืนเว้ยแม่งไปบนละอืมมีเดลีฟดันยังไหวด้วยคีเวฟเดียวเนี่ยโอ้โหเรียกเวฟกอร์มาอีกเวฟกอร์เรียกน้องมาอีกแตกโอ้ก็คือล้าป้อมประมาณนาทีหนึ่งนี่พังเลยอะล้าป้อมแป๊บเดียวนี่เสียเลยนะดูดินินจายังยังตีเคลียร์ creep อยู่เลยยังไม่ได้ล่างเลยอะ
May the earth
ข้างบนแม่งไป creep ชน wave หนึ่งมันได้แล้วป้อมหนึ่งเบเฮแอบตันปิดทางครับ double damage ได้คำว่าเบเฮฮอนรีบอร์นี่ตันจอสั้นมันแฮมเมอร์นะ อันนี้ไม่ได้วงในนะเพจโพส <laughs> เออผู้พัฒนาโพสนะครับ
I will rectify its polluted mind.
เรียบร้อยแตกอีกแล้วเอาครับเพื่อนเราดูดไปโอเคนินจาว่าไงเบเฮสตาร์ทมาครับนินจาตีอยู่ข้างหลังโอเคได้ไปตัวหนึ่งแล้วถอยอ้าวชิปหายอ้าวเพื่อนตายหมดสี่อ้าวทำไมงั้นน่ะโอ้โหแล้วไม่ชุบมาอีกโอ้โหชุบมาอีกสองกลายเป็นอยู่ห้าเลยครับแล้วก็มีฮิวกันด้วยครับโอ้โหอาแล้ว โอ้มันชุบมาได้
Desserts is being eaten.
กลายเป็นนินจาเลยตัวเดียวแม่งเลยห้าตัว
The hellflower.
แต่ว่าเวลยังน้อยอยู่ครับเพื่อนเราเกิดละ ยังเกิดไว้อยู่นินจาเอางูกันเลยอ่ะ อุ้ยโอ้โหดู damage แรงนะแต่มันโอ้โห super heal <laughs> โอ้เวบึ้มสวยอะโอ้โห damage แรงอยู่แต่ไม่ฮิวมันดีเหลือเกินฮิวมันดีใช่ไหมเออ ฮิวอ๋อฮิว warp หนีไปแล้ว warp หนีไปไหน
Allies too.
อ่ายังดีที่ไม่เสียบาร์ ก็คือเวลมันยังเวลเก้าเวลสิบกันไง นะเวลเก้าเวลสิบกันทุกคนนะครับเฉลี่ยใกล้ๆกัน ถ้าเวลยี่สิบห้านะแตกไปแล้วถ้ายังไม่เกิดอ่ะ
May the earth bless you.
โอ้สิบนาทีสกอร์ยี่สิบสี่ต่อสามสิบครับ นินจาเราไปสิบเจ็ด เนี่ยแหละมันฟองฟงมาฟาร์มอะไรกันใช่ไหม เสียมันต้องบื้อ คือบังคับบวกเลยอะ <laughs> ไม่มีไม่มีฟาร์มอะ ไปออต่อดิรออะไร ย้ำครับย้ำกลาง อ่ะเราก็ต้องโยกเอาบนนะโยกเอาป้อมบนแล้วก็
Flower.
คอยกลับไปเดฟเดฟใน อันนี้เสียต้องปล่อยเสียแล้วรอเดฟใน เอาป้อมคืนมั่ง ถ้าแตกกลับมาเดฟทันก็ได้ฟรี น่าเตรียมออกมือไฟฟ้าครับ เนี่ยมีเบเฮตันตัดได้ยังดีนะครับถ้าไม่มีเบเฮนี่เสร็จเลยนะเล่นยากเลย ปาซี่เต้นนะโอ้โหแบบเบิร์นันตีปิดกั้นไว้ก่อนนะแต่นินจาดึงเชือกมาครับยังไงนินจา นินจาโอ้โหเพื่อนเราเสียสองแล้วอู้ยเอาแล้วเฮ้ยมันตายโอเคตายอยู่แม่จะคงจะหิวหิวไม่ทัน อ้าวเฮ้ย ไอ้เชี่ย อะไรวะ โอ้แม่งกลับมาดันได้อะโอ้โหว่าเดฟเดฟได้แล้วนะ ว่าต้านได้อยู่นะโอ้ไปมาเอาแล้ว โอ้สิบสองนาที โอ้มันก็ได้ป้อมอยู่เหมือนกันเว้ย ถึงจะไม่ดันแบบ ไม่ได้ดันชิวแต่ว่าก็ดันได้อะโอเคเดลิฟล่วงมาแล้วตัวดัน ตัวบังคับคีตีล่วงมาแล้ว แต่ว่าบาร์ครึ่งบนจะแตกครับผม ไปฮะตีบ้านไปลงไปกอแล้วซีเต้นเฮ้ย อีกข้างหนึ่งโอ้โหถ้ามีเดลีแบบพัง ไอเดลีคือตัวสำคัญละเออ ไอเพราะไอเดลีมันเป็นตัวบังคับคีตีบ้านนี่ สวยอะเบเฮ เสียไปครึ่งหนึ่ง แล้วเหลือข้างล่าง นะตอนนี้นินจาสิบเก้าตัวละ คือมันไม่ไม่ดันชิวแบบว่ามาถึงปุ๊บ ไปทีเดียวได้สามสามป้อมอะไรเงี้ย
Show them the proper hellflower.
มันก็ดันสะดุดก็ตายเยอะอยู่แต่ว่า มันก็ได้คิว ตามตีตื้อไอ้ตีตีอยู่เหมือนกันนะ ที่หกสามห้า ไปดันคืนเว้ย
Only way
โอ้ถ้าไม่มีเบเฮนี่เสร็จเลยเนี่ย ยังดีมีเบเฮคอยตันขัดจังหวะไว้อยู่บ้างนะครับ ไม่มีเบนี่
My vines shall entwine.
กันกันไม่อยู่แน่นอนเลย <laughs> ไม่มี มีแต่ skill ตัวเดียวทั้งนั้นเลยวะเนี่ยเออ
Bless you.
ไอไอไอพีจูออนนี่ skill โมอยู่นี่ฮะอ้วกใส่ครับ แล้วโอ้โหไงเพื่อนโดดมาดูดอย่างสวย เย่นินจาเก็บสอง
Right time, right
ไอ้มูลแม่งเนียนบนเฮ้ย มูลไม่มากับเพื่อนเนียนซะแล้ว ครับไปไหนเอ้ยมีโดดหนีมีสมุดผัก เอาป้อมไม้มูลเนียนบนปล่อยมันเราดัน เราดันเยอะกว่าเราดันสามสี่ตัวดันไว้กับมูลอยู่แล้ว มา เรียบร้อยครับตุ๋ยไม่ได้เลยฮะเรียกว่าตายฟรีอันนี้
Before the might
ไม่น่าเลย มันจะดันได้ไง damage ไม่มี
Roots only.
ตีชิ่งยิงแต่ damage ยังไม่มีเลย <laughs> มีอะไรบ้างแล้วเนี่ยมูล มี wind walk นะกากดำครับ
My vines shall entwine.
ออกเป็นโมกุไฟฟ้า
Pleasure.
อาจจะแบบว่าเจอสายดันเลยเอามาเคลียร์เคลียร์ creep เปล่า ตอนนี้ฝั่งข้ามก็
I will rectify its polluted
มีบาเรเดลสองคนนะครับรองเท้าอันใหม่ก็คือจะมี ฮิวกับมานาสามคนเลย แล้วแผ่นนี้ประเด็นมันไม่ทับไปดิ ใช่ไหมถ้ากดฮิวกัน สามคนคนละครั้งก็คือได้ใช่ไหม ก็คือฮิวเพิ่มขึ้นไป อันนี้จะออกสมุนผักใหม่เหมือนกันนะครับกับเบฟกรดูหมูมาแล้ว
I am both dark and
เอาไปไหนอ่ะ นี่ฟลายอะไร ปั๊บ ระหว่างมันจะมาเราก็ไปดันคืนก่อน
Entwine.
ถ้าเราถึงไว้แหลกก่อนบังคับให้มันกลับมากันนะเนี่ย ถ้าไม่กันเราได้ไว้แหลกฟรีเนี่ยเหลือป้อมนอก ไปเฮปิดปิดไปทีนึง กลับมาไหมไม่กลับแตกนะไม่กลับแตกฟรีนะ อ่าเราก็มีตัวดันอยู่เหมือนกันโอ้โหนี่ดอกรี skill เลย มีลูกน้องดันอยู่ครับไปดูข้างล่างนี่ว่าน่าจะมีประเด็น ไปแตกดิ <laughs> มันอยู่ห้าเราเดฟอยู่สองตัวเองไม่เหลือเลย มาใครแตกก่อน ใครแตกก่อนมันแลกแล้วล่ะไม่จะเสียแล้ว มันไม่กลับไปแล้วล่ะมันแลกแล้วล่ะ มันแลกมันแลกมันแลก โอ้โหน่าจะแตกคู่ครับน่าจะแลกกันไป ได้ไหมอ่ะแล้วเหมือนจะแตกแล้วกลับมาแล้วครับ ป๊าบกลับมาแล้วยังไงโอ้โหยาลำซี่เต้นอยู่นินจาเก็บสองอ่ะโอ้แล้วเพื่อนเราดูสวยจัดเก็บสามเก็บสี่โอ้โหเรียบร้อยหมดแล้วไม่ได้
Like taking candy from a
ไม่ได้มาแลกเราได้ครับได้ครึ่งหนึ่ง โอ้ย อะไรเดี๋ยวมาวิงโบ
I will rectify its razor demise.
ไปสิบหกนาทีแล้ว จี จี ได้ละดันไม่ขึ้นละ
Right time, right place.
เกินสิบห้านาทีดันไม่ไม่ได้นี่ก็ จี จี แล้ว ได้กลางครึ่งหนึ่งได้บนป้อมนอกข้างล่างป้อมนอกโอกาสหน้าเอาใหม่นะ
I of a flower.
<laughs> เออซ้อมดันใหม่ซ้อม ดันใหม่
Roots only weigh you down.
ไอ้มูลไม่เข้าแก็บหรือเปล่าวะมันรู้มันตีชิ่งนะมันมันดันเวลหนึ่งอะเว้ยก็แบนอะที่หลังก็แบน เบเฮแบน
They will bow before the might of nature.
เบเฮแบน เบเฮไมดัสอีโรเนียแบนสกิลหมู่ไอ้พวกสกิลหมู่เยอะ
The Hellborn have chomped a Legion tower.
My vines shall entwine.
มานินจากูยี่ห้าแล้วผ่านไปเนียนไงแล้วสองตัวมาโอ้โหตีไปครับอุ้ยระเบิดไปกอระเบิดเก็บไปกอไปได้อะมาดูดโดนสองอะโอ้ดูสวยอยู่เพื่อนมีอีกดูดเปล่ามีอีกดูดเปล่าโอ้โหนินจาอ้าวเรียบร้อยได้รีบกลับมาชุบที่ เพื่อน
Roots only weigh you down.
กลับมาชุบเพื่อนหน่อยโอ้โหเนี่ยอยู่ติดกันสามสี่หลุมแอบชุบติดแต่เนี่ยแต่ก็มีโอกาสโดนตีหลุมโอ้ยเบเฮโดนเฮ้ยเบเฮโดนเฮียเบเฮโดนดูแซกเบเฮโดนว่ะเบเฮเอ้ยเบเฮตายทีเดียวสะท้อนเอ้ย
Nature.
The Hellborn have chomped a Legion tower.
Like the autumn breeze, I go.
จะรีบกลับมาครับชุบเลยวะครับมาสกิลสองใส่ตายอ้าวชิบหายแล้วเพื่อนหนีมาแล้วโอเคเกิดเกิดอะไรมาต้องชุบก็ไม่แตกนะครับผมไม่ถึงกับบาแลกแค่ป้อมนอกเอ้ยเท่าอะเนี่ยเท่าไหมอ่าได้ครึ่งหนึ่งเราก็เสียครึ่งกลางเหมือนกันแต่ว่าเราเสียป้อมนอกหมดแล้วสามป้อมอันนี้ก็เสียป้อมนอกไปสองไงถ้าได้ถ้าได้ป้อมนี้เท่ากับเท่ากับบ้านเท่าต่างแค่หนึ่งป้อมบาแลกเท่าต่างแค่ป้อมเดียว
Roots only weigh you down.
อ่าละครับแม่งกดเหตุมาบนแล้วใครตายเนี่ยอีกสิบวิเอามาสี่โอ้โหเดฟไหวไหมเบเฮโดนมาก่อนนะเจอซันเจอใบครับแล้วอ้าวเบเฮกูล่วงไปก่อนแล้วชิปหายแล้วเอานินจากูโดนอะไรไม่รู้หายอย่างไวเลยทีนี้เอ้ยสวยแล้วโอ้โหมูลฝ่ายดันนี่ไล่มันทำไมอ่ะเออดันไปเดลิฟไปไหนเอ้ยไปไล่มันทำไมไอ้ซัพพอร์ตติดป้อมดิเออมีกดกันด้วยครับเรียบร้อยเหลือสองตัวเดียวไม่ไหวไอ้เหี้ยเตะ โอ้ไปพิมพ์ไงมาถันไงไปอย่าเพิ่งไปพิมพ์สิโอ้ไปพิมพ์นี่โดนสองทางเลยเนี่ยว่าไงนะไอ้เพิ่มสามทางอะเนี่ย โอ้โหมีสามว่ะอีกสิบกว่าวิเอ้ยเว้ยทันเอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอีกทางเดียวอีกทางเดียวครับอีกสิบวิโอ้โหอาแล้วเรียบร้อย มันดันของมันจนได้ฮะขออีกทีนี่เฮ้ย มันเอาสามทางจนได้ว่ะเอาเราจะไปพิมพ์ไงโอ้ยเร็ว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 อีกครึ่งเดียวเออตันบึ้มบัมซัมเบ้เอาตีไปอย่างอย่างอยู่ อย่างอยู่ว่าไงครับไปไปก็ มาอ้วกอะไรแถวนี้อ่านะครับ อย่างอยู่อีกครึ่งอย่างอยู่
Pleasure.
แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าใหม่นะนี่มีพิมพ์กับ อย่างอย่างสองทางครึ่งอย่าง ไปไหนครับโดนเปอร์ก็เรียกว่าว่าเดน อีกครึ่งหนึ่งอีกนิดนึง
Before the might of nature.
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกครึ่งเดียว ถ้าสามทางก็คือ จี จี เลยแต่ว่า สองทางครึ่งมันมันยังชิลอยู่อ่ะ มันไม่ชิลแต่ว่ามัน
Right time, right place.
คือแบบมันห่างกันครึ่งครึ่งบ้านจริงแต่พวกคีปก็สามเท่าอ่ะ คือ สามทางนี่
My vines shall entwine.
มัน อ่ะสมมติว่าผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะสามทางคือโอกาสชนะสมมติว่าแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่สองทางครึ่งเนี่ยมันจะเหลือสักห้าสิบอันนี้ผมตีเปอร์เซ็นต์แบบมั่วๆนะ
Only weigh you down.
มันไม่ได้แบบว่าเออสามทางเราโอกาสชนะเก้าสิบสองทางครึ่งโอกาสชนะแปดสิบอะไรเงี้ย อันนี้พูดถึงแบบเล่นแบบดันๆนะเออ เล่นแบบคีปอ่ะเออพูดถึงคีปอ่ะ เออ สองทางครึ่งยัง คีปยังชิวอยู่ พอสามทางอ่ะใจชื้น แต่ก็น่าจะได้มั้งได้ไหม
Right time, right place.
อีกครึ่งเดียว อ่าจ้าตอนนี้ยี่สิบหกคิวแล้วครับผมยิงโบมคุณสายฟ้า ออกดูนมัวเหมือนกัน อ่าแม่งมาแล้วทีนี้เดฟไหวป่ะครับ โอ้โหวางกับดักไว้เต็ม เดฟก่อนนี่มันจะเข้าถึงบ้านนะเดนลีฟซีสองทีหนึ่งน่าจะพังเลย อ่าครับแล้วโอ้โหเพื่อเราดูดหลังสองสามเหมือนกัน แล้วโอ้โหมีวางต้นไม้กั้นไว้ แล้วรีดูดแล้วโดดมาเรียบร้อยครับโอ้โหตายฮะ เดี๋ยวไม่ทันถึงหน้าบ้านนะครับ แน่เจอแทมเพจรี ดูดไป
May the earth bless you.
หมดสตี้ นะ โอกาสหน้าเอาใหม่ <laughs> โดนคืนนะโดนคืนน่าจะอย่างน้อยก็สองทางเหมือนกัน
Right place.
เอาซื้อเกรด แต่รีบไปชุบตรงมูลได้นะ บึ้มมามูลล่วงซะงั้น เบลเฟกอร์ระเบิดไปฮะ เบลเฟกอร์เบเฮเก็บสอง เอาละครับกำลังมาฝั่งข้าม เกิดแล้วสามตัวฮะ มาเดฟกลางฮะเดลิฟมาชุบอาชุบมาติดแล้วมีห้าเล่งฮิวกันอยู่โอ้โหฮิวกันโบเบโบเบโบโอ้โหมีฮิวมีเต้นนะ
Chomped a Legion tower.
จะเอาคนจริงเหมือนกันกู
Like the autumn breeze.
ไอ้นี่ก็มีลูกน้องดันไว้อยู่เหมือนกัน
A Legion barracks has been eaten.
อ่าครับจะแตกแล้วจะแตกแล้วลูกน้องตีไปลูกน้องลูกน้องทีเดียวลูกน้องตีไปเออนี่จ้ายี่สิบเก้านะครับถึงเชือกมาฮะไล่ตีมูนอยู่โอ้โหเก็บไปกอได้อีกสาวสิบเอ็ดไปแล้วนี่จ้าตีอยู่ครับมังกรสายฟ้าช็อตดึงเชือกมาแล้วโดดสารนะแล้วโดดหนีไปไหนครับเจอมูนตันเบเฮช่วยหน่อยเบเฮเบเบเฮ โห ชิบหายแล้ว มาเด้ <laughs> นี่เกิดอยู่ อ่าได้ล่างคืนนะครับข้างบนก็ยังเหลือครึ่งหนึ่ง ตรงกลางไม่แตก ตอนนี้ก็สกอร์สามหกต่อหกสามเอ้ย ไขว้กันเลยนะ ยี่สามทีคิวกันเละเลยครับ <laughs> เออมันต้องอย่างนี้ซีเอ็มมาโอ้โหบวกกันไม่มีพักเลย นะ บวกไม่มีพักยักษ์ไม่มีเพชรเอ้ยไม่ใช่ ไป อ่าประเด็นนะวางกับดักไว้ มานิมฟล่าแอร์ไลบาบโอ้โหแล้วมา ตกเครื่องหนึ่งคนนะเบฟกอร์ <laughs> เฮ้ยตกเครื่องคนนึงไอ้ห่าเอ้ยอ่านะครับ ไปฮะไม่เอาเฮ้ยมีการว่าหนึ่งทีและดูดไปครับดูดหลังมาสามสองแบบโอ้โหบึ้มหายหมดครับแล้วไงเดลิฟเดลิฟ
Barracks has been eaten.
เดลีโอ้โหเรียบร้อย อ่าอันนี้ก็ตุยเหมือนกัน
I will rectify
อ่าเดลิฟซื้อเกินมา ตุยชิวๆเย่ค่อยๆตีด้วยนะ <laughs> อ่าเดลีครับเดลีทำอะไรไม่ได้ครับมาหยุดไม่ได้ ไปครับมีตัวว้ามาต่อนี่จะเอาคิริคอลเลยครับผม เบเฮมา บานตีใส่บาแลกแม่งเลย เจอดูแสกอยู่ครับ บึ้มโดดไอ้ ตันไอ้มีกดไปเลยได้ทัน อ่ามาดูดสองครับโอ้โหตายไปหนึ่ง ดูดจวบมวบสด เรียบร้อย จี จี เอาสามทางหรือเปล่า ไม่ว่ามันเกินมาฮะ โอ้โหสองซับ สองซับ มานี่จ้า คิดข้อไว้มูนมาเอามูนก่อน เอามูนก่อน โอ้โห มูนวอล์กลงไปได้ครับ แล้วไงฮะ โอ้โห เก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสามมา แล้วยังไงมูนนะเก็บสี่ชุบมา เออ ปล่อย ปล่อยชุบ อ้าว โอ้โห ไม่ปล่อยชุบมาผม ปล่อยชุบมาคิวอีกทีสักรอบ เก็บสี่เก็บห้าแล้วครับ โอ้โห อันนาย เรียบร้อย คอนให้เลยครับ <laughs> ก็ยื้อได้ ก็ตอนนี้ครึ่งชั่วโมงอยู่ ก็ในหนึ่งครั้งครับ สามหกคิวก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Before the